เทคสองของคู่นี้นะครับ ภาคสองภาคสองโอ้โหหยาบแต่เริ่มแรกเลยต้องถ่ายไว้ต้องถ่ายไว้ เนี่ยโอ้โหดูจับมือยังไม่เลยนะ
ทำลูกหลุดต่อหน้ากล้อง
โอ้โห
ตูนจะจ่ายใช่ไหมตูน ไอ้1-2เป็นตูน โอ้พอดีมือเลยว่ะ
กูโดนขโมย
พี่เดียคิดอะไรอยู่เนี่ย
ทีนี้เดี๋ยวเชื่อแล้ว
ปล่อยประธานลงได้ไงพี่เดีย
เข้าเอาเลยเอา
พี่ต้อยว่างแล้ว ประธาน เอาแรงไปทำอะไรหมดครับ
มันว่าวกี่ลูกแล้ว
อ้าว
2-1
พี่ตูนว่าง
มันจะจ่ายไอเดีย
เลยเอา
เอาเริ่มมั่วแล้วครับ เวอร์เกินฮะ โอ้โห
อย่าตูนโคตรจ้อง
โอ้ยโดนเข้าไป เอาไหลหลุดเลยพี่อ้ำเป็นไงบ้าง เอาชิบหายแล้ว
ไอเดียทำรับผิดชอบด้วย
โอ้โหต้องซูมครับต้องซูมครับ
ยัง
โอ้โห
ซูม
เนี่ยมาใกล้ๆเลยเนี่ย
เราจะมีช่วงรักษาพยาบาลด้วยมาฟังเสียง
นี่ไง
มาฟังเสียงใกล้
เอาพิโรธภาคทีอะ
ไอ้เต้ยยังอยู่ไหม เต้ยยังอยู่ไหม
เติ้งมาเร็วเติ้ง
เต้ยมาช่วยที
โอ้โหต้องเรียกพยาบาล
มาฟังเสียงใกล้
เขาจะฟังเสียง
โอ้โหพี่โรธมาถ่ายเองสิ
ดูวิธี
ดูวิธี
โอ้โหสุดยอดพี่
ใช้ผู้เชี่ยวชาญ
ไงล่ะ
เจ็บแล้วพี่อย่าเพิ่งกลับเติ้ง
พี่เจ็บแล้ว เฮ้ยพี่เจ็บแล้ว
น้องกายมาน้องกายมา
มา
น้องกายมา
ใช่ มึงรับผิดชอบแล้ว
มาถ่ายเองมา
เล่นยังไงล่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ถ่ายเองน้องกายแล้ว
อะไรเนี่ยเปลี่ยนตัวนักกีฬาเฉย
นี่ก็ทีมผมตัวใหญ่อะ
เห็นที่มึงคนแก่ไหมเขาแก่กันแล้วแหละ
นี่เร็วมากเลยแต่ละคน
ทำไมมันไม่ชัดวะ
มา
คนนี้พิ้วมากเลย
ก็เพราะว่าเราแรงปะทะ
ต่อผมบรรยายอย่างเงี้ย
นี่ไงเอามา ไหนวะ มุมไหนมันถ่ายลบครบมั่งเนี่ย
นี่เลย
อย่างนี้นะ
โอ้โหประธานแอนจะโกงอีกแล้ว
โอ้โห
โลกนี้มันอยู่ยากครับ นี่ยิงแบบไม่เกรงใจกันเลยทีเดียว
วันนี้น้องอามมีสอนนะ
สอนอะ
มีสอนเหรอหรือว่าไม่มาตอนเย็น
เมื่อพรุ่งนี้อ่ะพี่
ครับผม
พรุ่งนี้ผมไปสวนพรุ่งนี้กับเก็บทุเรียนต่อครับ
นี่โลเท่าไหร่แล้วเขามารับอ่ะ
40 กว่า
ทุเรียนชะนีเหรอ หรือว่าหมอนทองอ่ะ
ทั้งชะนีหมอนทองครับราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่อะไรพี่ เดี๋ยวไปเคลมมันทีหลังหลักฐานอ่ะ
สวนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ทุ่งเตาครับ
ทุ่งเตาไอ้กระบี่ปะ
ทุ่งเตากับนาสารนี่แหละพี่
ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ นาสาร ไอ้นู่นมันนั่นนี่หว่า ทุ่งเตานาสาร
โอ้โหลูกอย่างนี้น้องกายถนัดครับ แพทย์อัจฉริยะของเรา โอ้โห ยิง เห็นไหม
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้
พี่ตูนว่างแล้วแกยืนหาพื้นที่แล้ว โอ้โห
โอ้โห
ไม่
สยองครับลูกนี้สยอง เราจะเล่นกันจนกว่าน้องตูนจะยิงลงนะครับ
ไอ้คือหมายถึงแข่งใช่ไหมครับ
หมายถึงชื่อกลุ่มครับ
นี่กายบอกเพี้ยนแม่นกว่า
โอ้
โอ้ยเอาจริงดิ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อะไรพี่โรจน์
ฮุกแน่นอนนี่ โอ้โหพุ่งออก
โอ้โห วางแล้วครับ เขียนว่างครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหไม่ลงครับ โอ้โหพี่ต้อย
ส่งพี่เดียไปตายโดยแท้
จ่ายลูกนี้ โอ้โห
ก็เบานี่ก็แม่นจริง ไอ้เหี้ย ถึงหน่อยถึงหน่อย ยิงแล้ว โอ้ย
โอ้ยโชลิวเคน
นี่แหละ โทษฐานที่ทำคนอื่นไว้เยอะทำคนอื่นไว้เยอะ
โอ้ย ระวังนะครับผมน้องตูนรู้สึกจะเงาหัวหายนะครับตรงนี้
โอ้โหยิงไม่พูดไม่จา
โอ้โห
นี่ ไปกินอะไรมา
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ถ่ายไว้เปล่าเมื่อกี้ถ่ายไว้เปล่า
ตายตาย ลืด
เอาไว้เคลมมันทีหลังนะ
โอ้ โอ้โห เอาละครับตอนนี้เราจะพากเป็นการฮา พากเอาฮานะครับตอนนี้ไม่รู้จะฮาหรือเปล่า
กลุ่มนี้มันเน้นฮาอยู่แล้วไม่ใช่พี่
เอาละครับ เอาละครับผม
พี่รอดอย่าเพิ่งโกงดิ
อันเฟนหนึ่งครับจะให้อันเฟนสอง <laughs> อันเฟนสองกระโดดชุดลงไปแล้วครับ ครับ
อ่ะ
<laughs>
อ้าวพี่ต้อยไปตีเขาตอนไหนเนี่ย
อันเฟนสามยิงโอ้ยไม่ลง มีพี่อาร์มเบรกแล้วครับผมไม่เอาแล้วครับ
เอ้ยยิงแกยิง 100% เลยแบบนี้
โอ้ยิงเป็นลงอ่ะ
แน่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 ต้องถอยหาที่ครับ
วับโอ้โห เชียดนิ่มๆเลยครับ
พี่เดียรับของโจรหรือเปล่า
โอ้โหว้าว
พี่ต้อยจ่ายให้พี่หนึ่งเหรอ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ยิงโอ้โห เฮ้ย <laughs> ท่านี้
โอ้3 ทุ่ม
3 ทุ่มเลย
ถึงแล้วมั้งป่านนี้
มันได้ลูกก่อนลูกทีอะ
ชิบหายแล้วเพลงดังแล้ว ลง
ฮัลโหลจ้าถึงไหนแล้วคะ โคกกอยเหรอได้จอดพักรถบ้างป่ะ
เผื่อไม่อยากออกสื่อครับ
ก็ใช่ค่ะแต่ว่ากลางคืนอะตัวขับรถลำบาก
นี่เชียร์มวยกันหรือเปล่าครับเนี่ย ควงสวาน <laughs> เอ้ย ไงล่ะ อย่าใจอย่าใจ เฮ้ยนี่ก็พี่โลนี่ก็เวอร์จริง โอ้ เกม เนี่ยมีภาพจับมือกันด้วยนะฮะ นี่ ไหนสัมภาษณ์ผู้ชนะดิ
เฮ้ยอ้าวปิดได้แล้ว
สัมภาษณ์ผู้ชนะสัมภาษณ์ผู้ชนะ
มึงไปสัมภาษณ์ไอ้แอนนั่นยิงว่าวกี่ลูกวันนี้ถามมาดูดิ
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า10 ลูก
กูโดนด่าเลยเฮ้ยลูกถ้าไม่ตาย
ยิงว่าวแบบนี้
เป็นไงบ้างครับผู้ชนะรู้สึกไงบ้างครับ
ปิดไงเขาเดี๋ยวกูจะ unfriend ให้หมดเลย
อันนี้ถ่ายอยู่นะพี่เดีย ถ่ายอยู่